ตอนที่ สามร้อยสามสิบเก้า อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิด เรือโบราณลำนี้บินมาครึ่งวัน และในที่สุดก็เห็นเมืองอยู่หลานจากระยะไกล ช่างเป็นเมืองแห่งการฝึกฝนอะไรเช่นนี้ ผู้อาวุโสมองไปที่เมืองอยู่หลาน จากการสังเกตของเขา การจัดรูปแบบสีสันสวยงามของเมืองอยู่หลานแทบจะโปร่งใสสำหรับเขา ยกเว้นกลุ่มสีเดียวแห่งความโกลาหลที่ไม่เด่นชัด ซึ่งทำให้เขารู้สึกกดดัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่พี่หลัวเฟิงสามารถพลิกกระแสได้ แค่มองไปที่การจัดรูปแบบนี้ก็สามารถเห็นความพิเศษของเขาได้ ผู้หญิงมีปีกและชายหนุ่มในชุดแดงก็สังเกตเห็นกลุ่มสีเดียวแห่งความโกลาหล และรู้สึกถูกคุกคาม เข้าไปดูกันเถอะ ผู้อาวุโสกล่าว ทั้งสามคนนำเรือของตนกลับคืนมาและเข้าไปในประตูเมือง ทหารยามที่ประตูไม่สังเกตเห็นพวกเขาเลย แม้แต่การจัดรูปแบบของเมืองอยู่หลานก็ยังไม่ตรวจพบพวกเขา หลังจากผ่านสงครามมา เมืองอยู่หลานก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้ยังแสดงให้เห็นว่าการสูญเสียของเมืองอยู่หลานไม่สำคัญ ทั้งสามคนบินผ่านเมืองโดยสังเกตด้วยความสนใจ ทันใดนั้น ร่างทั้งสองร่างโผล่ออกมาจากช่องว่างที่พร่ามัว ปรากฏอยู่ตรงหน้าร่างหนึ่ง คือ ปรมาจารย์วังหยวนเซียง และอีกร่างหนึ่งคือ หลัวเฟิง ท่านป่อซิ่ว ท่านมาโดยไม่แจ้งอะไรเลย พวกเราจึงไม่ทันได้ทักทายท่าน ปรมาจารย์วังหยวนเซียงยิ้ม และกล่าว หยวนเซียง ผู้อาวุโสก็ยิ้มอย่างดีใจเช่นกัน ดีใจที่ได้พบสหายเก่าสายตาของเขายังจับจ้องไปที่ชายที่สวมชุดดำและผมสีดำข้างๆปรมาจารย์วังหยวนเซียง รัศมีของหลัวเฟิงในตอนนี้ลึกซึ้งและยากจะหยั่งถึง โดยทุกเส้นรัศมีมีขอบเขตของชีวิตและความตายของเต๋า การฝึกฝนเป็นเช่นนี้ ยิ่งบรรลุได้ลึกเท่าไรการปรากฏตัวของท่านก็ยิ่งมีเสน่ห์ของเส้นทางที่ฝึกฝนมากขึ้นเท่านั้น แม้แต่ภาพลักษณ์ของตัวท่านเองก็ยังมีปริศนาของเต๋า หลัวเฟิง ปรมาจารย์วังหยวนเซียงยิ้ม และกล่าวว่า ขอแนะนำตัวก่อน นี่คือท่านป๋อซิ่วผู้ฝึกฝนสายแม่มดแท้จริงในแง่ของความแข็งแกร่ง เขาเหนือกว่าแม้แต่จุดสูงสุดของข้า และถือได้ว่าเป็นครูครึ่งหนึ่งของข้าเลย หยวนเซียงเราเรียนรู้จากกันและกัน ผู้อาวุโสกล่าวด้วยรอยยิ้ม เมื่อพวกเขาร่วมมือกันฝึกฝน พวกเขาก็แลกเปลี่ยนความรู้เพื่อปรับปรุงระบบการฝึกฝนของตนเอง นี่คือจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ไปหยิน ปรมาจารย์วังหยวนเซียง แนะนำอีกครั้ง หญิงมีปีกพยักหน้าให้หลัวเฟิงด้วยรอยยิ้ม หากอยู่ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด เหตุนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้ฝึกฝนหลายคนประหลาดใจ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ไปหยินมีชื่อเสียงในด้านความเย็นชาและความภาคภูมิใจ ผู้ฝึกฝนเพียงไม่กี่คนในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดที่สามารถทำให้เธออมยิ้มได้ นอกจากคนสนิทไม่กี่คนแล้ว เธอมักจะเพิกเฉยต่อผู้ที่มีระดับเดียวกัน นี่คือจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ชีเจิน เจ้าสำนักหยวนเซียงยิ้ม และกล่าวว่า ในแง่ของการต่อสู้ระยะประชิด ชีเจินสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำที่ระดับขีดจำกัดสูงสุดด้วยพละกำลังมือเปล่าได้ เด็กหนุ่มในชุดแดงยิ้ม และกล่าวว่า ข้าไม่สามารถเอาชนะสี่ระดับขีดจำกัดสูงสุดได้เพียงลำพัง ทั้งสามคนเคารพหลัวเฟิงอย่างมาก ยินดีที่ได้พบกับพวกท่านทั้งสามคน หลัวเฟิงก็สุภาพเช่นกัน เนื่องจากท่านมาจากที่ไกลเราไปห้องโถงผู้อาวุโสก่อนดีไหม เชิญเลย ผู้อาวุโสและอีกสองคนมีความสุขมาก ในไม่ช้าภายใต้การแนะนำของหลัวเฟิง และเจ้าสำนักหยวนเซียง ผู้ฝึกฝนทั้งสามคนนี้ก็มาถึงห้องโถงผู้อาวุโส ในฐานะศูนย์กลางของเมืองอยู่หลานทั้งหมด การต้อนรับแขกที่นี่ถือเป็นความเคารพสูงสุด ข้าได้ยินมาว่าท่านหลัวเฟิงสังหารหนอนหัวใจมนตัวนั้นไปแล้วเหรอ ผู้อาวุโสกล่าวหลังจากนั่งลง ท้ายที่สุดแล้ว เนื่องจากเรารับภารกิจเราหวังว่าจะยืนยันศพของหนอนหัวใจมนตัวนั้นให้ได้ก่อน หลัวเฟิงพยักหน้าพลิกมือแล้วศพของหนอนหัวใจร่ายมนก็ลอยไปข้างๆ ผู้อาวุโสหญิงมีปีกและเด็กหนุ่มในชุดแดงสังเกตอย่างระมัดระวัง พวกเขาเห็นทุกซอกทุกมุมของศพอย่างรวดเร็ว เห็นแกนชีวิตที่แตกร้าว และยืนยันการเสร็จสิ้นภารกิจพร้อมกัน ท่านหลัวเฟิงเก็บศพไปเถิด ผู้อาวุโสยิ้มและพูดว่า คราวนี้เราได้รับครึ่งหนึ่งของคะแนนความดีความชอบในการต่อสู้อย่างง่ายดายแล้ว ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของหนอนหัวใจร่ายมนต์ เมื่อเราไปถึง ลูกหลานของมันคงกระจัดกระจายไปทั่วสถานที่อันตรายหลายแห่งในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำ การติดตามพวกมันคงไม่ใช่เรื่องง่าย เด็กหนุ่มในชุดแดงก็พูดเช่นกัน หลัวเฟิงสังหารมันได้อย่างรวดเร็ว แต่การจะลากมันออกมานั้นคงลำบาก ท่านหลัวเฟิงได้รับศพชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำจำนวนมากในครั้งนี้ ผู้อาวุโสกล่าวว่าในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำไม่มีใครสามารถซื้อศพชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำได้มากขนาดนี้ในเมืองอยู่หลานกองกำลังที่สามารถซื้อศพระดับขีดจำกัดสูงสุดได้แม้แต่ศพเดียวนั้นหายากปรมาจารย์วังหยวนเซียงพยักหน้าเห็นด้วย ศพระดับขีดจำกัดสูงสุดมีประโยชน์หลายอย่างและแม้แต่เนื้อเพียงเล็กน้อยก็มีราคาแพงมากศพทั้งหมดมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านคริสตัลหุ่นหยวนกองกำลังที่สามารถซื้อได้นั้นหายากมาก แต่ในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดแม้ว่าของที่ปล้นมาจากสงครามของท่านหลัวเฟิงจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าแต่ก็ยังมีกองกำลังมากมายที่สามารถซื้อของพวกนั้นได้ชายหนุ่มในชุดแดงหัวเราะยิ่งไปกว่านั้น ในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดท่านสามารถซื้อทรัพยากรที่เหมาะกับตัวเองที่สุดได้หลัวเฟิงยอมรับ ครั้งนี้ของที่ปล้นมาจากสงครามของเขานั้นมหาศาลจริงๆถือว่าเป็นโชคลาภก้อนโตในแดนศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำทรัพยากรที่เขาสามารถซื้อได้นั้นจำกัดมากจริงๆสมบัติล้ำค่าที่เหมาะสำหรับตัวเขาเองจนถึงตอนนี้มีเพียงหัวใจอมตะและโลกฝ่ามือเท่านั้นเขาไม่สามารถซื้ออะไรอย่างอื่นได้ข้าได้ยินมาว่ามีห้องโถงดั้งเดิมขนาดใหญ่ในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดเหรอ หลัวเฟิงถามใช่หญิงมีปีกไปหยินตอบว่าห้องโถงดั้งเดิมขนาดใหญ่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิดนั้นใหญ่กว่าเมืองอยู่หลานด้วยซ้ำภายในห้องโถงนั้นเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์มากมาย มีศพชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงจำนวนมหาศาลรวมถึงศพชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกทั้งเจ็ดศพชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงจำนวนมากยังถูกจองจำอยู่ในห้องโถงดั้งเดิมด้วย เราสามารถสังเกตชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงที่ถูกจองจำเหล่านั้นได้อย่างใกล้ชิดยิ่งไปกว่านั้นหากท่านมีคะแนนการต่อสู้เพียงพอท่านสามารถแลกเปลี่ยนนักโทษหุ่นหยวนได้ ชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงที่มีพลังถูกปิดผนึกอย่างสมบูรณ์ หญิงมีปีกอธิบายพลังของพวกเขาจะต้องถูกปิดผนึกอย่างสมบูรณ์ มิฉะนั้นพวกเขาอาจเป็นอันตรายต่อผู้ฝึกฝนได้อย่างง่ายดาย ผู้อาวุโสกล่าวข้าอยากแลกเปลี่ยนนักโทษหุ่นหยวนเพื่อการวิจัยมาโดยตลอดแต่โชคไม่ดีมันแพงเกินไปหญิงมีปีกกล่าวว่าสายเลือดที่สมบูรณ์ในห้องโถงดั้งเดิมนั้นนับไม่ถ้วน และแม้แต่สายเลือดระดับสูงสุดก็ไม่มีนัยสำคัญในห้องโถงดั้งเดิม ใครก็ตามที่มีความทะเยอทะยานมักจะแลกเปลี่ยนเป็นสายเลือดชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง และยังมีผู้ที่แลกเปลี่ยนเป็นสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลก ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด เราทราบดีถึงสองคนที่แลกเปลี่ยนเป็นสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลกได้สำเร็จ สายเลือดนับไม่ถ้วน สมบัติลับต่างๆมรดกที่หลากหลายโอกาสในการฝึกฝนมากมาย ทุกอย่างสามารถแลกเปลี่ยนได้ ในห้องโถงดั้งเดิม คุณธรรมแห่งการต่อสู้สามารถแลกเปลี่ยนได้ทุกอย่าง คริสตัลหุ่นหยวนสามารถซื้อไอเทมที่เลือกได้ เพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้น หลัวเฟิงฟังด้วยความปรารถนา เส้นทางการฝึกฝนของเขาเกี่ยวข้องกับการศึกษาสายเลือดต่างๆ เฉพาะในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดเท่านั้น ที่เขาสามารถรวบรวมสายเลือดระดับสูงสุดได้เพียงพอ และบางทีอาจรวมถึงสายเลือดระดับสูงด้วย ท่านหลัวเฟิงด้วยความแข็งแกร่งของท่าน ตอนนี้ท่านสามารถเสี่ยงภัยไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดได้แล้ว ผู้อาวุโสแนะนำ อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าแม่น้ำแห่งนี้ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อท่านอีกต่อไป แต่ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดนั้นอันตรายกว่ามาก และทรัพยากรก็มีมากมายกว่ามากด้วยความแข็งแกร่งของท่านในตอนนี้ เมื่อท่านไปถึงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดแล้ว ท่านอาจก้าวหน้าไปไกลยิ่งขึ้น ไปถึงระดับอมตะได้เลย อมตะเหรอ หลัวเฟิงถาม ข้าเคยได้ยินมาว่าในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด มีสิ่งมีชีวิตในระดับอมตะแทบจะไม่เคยเห็นเลยเหรอ พวกมันถูกพาตัวไปแล้ว เด็กหนุ่มในชุดแดงกล่าวด้วยความอิจฉา เมื่อท่านไปถึงระดับอมตะแล้ว หยวนผู้อาวุโสและคนอื่นๆจะปรากฏตัวและพาตัวพวกมันไป ใครก็ตามที่ถูกพาตัวไป คงจะสามารถบรรลุจากกรงถักทอได้ หญิงมีปีกกล่าวเสริมด้วยความปรารถนาดี บรรลุจากกรงถักทอ หลัวเฟิงฟังแล้วมีความคาดหวังอย่างตื่นเต้น แน่นอนว่าเขาปรารถนาสิ่งนั้น โดยไม่ต้องฝ่าโซ่ตรวนและหลบหนีจากกรงถักทอ คนคนหนึ่งจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกต้นกำเนิด โลกนับไม่ถ้วนและอาณาจักรอื่นๆ เช่นนั้นมีเพียงการหลุดพ้นจากกรงถักทอ และผ่านการเปลี่ยนแปลงในแก่นแท้ของชีวิตเท่านั้น จึงจะสามารถท่องไปในอวกาศดั้งเดิมอันกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้อย่างแท้จริง ระดับอมตะนี้คืออะไรกันแน่ หลัวเฟิงถาม ผู้อาวุโสและสหายทั้งสามของเขาพร้อมด้วยปรมาจารย์วังหยวนเซียง ลังเลใจก่อนจะตอบคำถาม การเชี่ยวชาญเส้นทางปฐมภูมิสองเส้นทางครึ่งครึ่งถือเป็นระดับสูงสุดในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ผู้อาวุโสเริ่มพูด หากความแข็งแกร่งของคนคนหนึ่งสามารถข้ามผ่านระดับสูงสุดได้มาก พวกเขาก็ถือว่าอมตะ การบรรลุถึงอมตะนั้นท้าทายอย่างยิ่ง หญิงมีปีกกล่าว แม้แต่ผู้ที่มีพรสวรรค์สูงเป็นพิเศษที่เชี่ยวชาญเส้นทางปฐมกาลสามเส้นทางครึ่งครึ่งก็มักจะพบว่ายากที่จะบรรลุการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพของพลัง ซึ่งยังขาดไปไม่ถึงระดับอมตะ นอกจากนี้ยังมีผู้ที่แลกเปลี่ยนสายเลือดปฐมกาลระดับโลก เพื่อสำรวจพลังสายเลือดที่ลึกซึ้งกว่า แต่การอ้างว่าเข้าถึงระดับอมตะยังคงไม่แน่นอน จากนั้นปรมาจารย์วังหยวนเซียงก็เสริมว่า หลัวเฟิง ในแดนศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิดผู้รู้แจ้งสองคนที่แลกเปลี่ยนสายเลือดปฐมกาลระดับโลกคือ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอร์ซึ่งมีพลังเหนือกว่าเราเพียงเล็กน้อย และผู้อาวุโสชื่อโมเจีย ซึ่งสำรวจพลังสายเลือดที่ลึกซึ้งกว่า และถูกผู้อาวุโสหยวนและคนอื่นๆจับตัวไปกล่าวกันว่า ตอนนี้เขาได้บรรลุจากกรงถักแล้ว มีสามเส้นทางที่ได้รับการยอมรับในการบรรลุระดับที่ไม่อาจเอาชนะได้ ผู้อาวุโสอธิบายเพิ่มเติมว่า เส้นทางแรกคือ การมีเจตจำนงทางจิตวิญญาณที่บรรลุจากกรงถักทอ ด้วยเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง พวกเขาสามารถเอาชนะความท้าทายทั้งหมดได้ ต่อหน้าพวกเขาเราจะไร้พลังอย่างสิ้นเชิง เส้นทางที่สองเกี่ยวข้องกับการก้าวหน้าต่อไปด้วยพลังทางสายเลือด เส้นทางที่สามคือการรวมเส้นทางระดับกึ่งหุ่นหยวนสองประเภทที่เราฝึกฝนร่วมกัน สิ่งนี้สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพได้เช่นกัน เส้นทางทั้งสามนี้จะยากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อท่านไป ชายหนุ่มในชุดสีแดงอธิบาย เขาพูดต่อ ตลอดประวัติศาสตร์ของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ผู้ที่บรรลุถึงความไม่สามารถเอาชนะได้มักจะทำได้โดยการปลดปล่อยเจตจำนงทางจิตวิญญาณของพวกเขาจากกรงถักทอ เราทราบเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อาศัยพลังทางสายเลือด ส่วนเส้นทางที่สามเหรอ เราไม่เคยได้ยินว่าเกิดขึ้นในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ในกลุ่มโลกอื่น ควรมีกรณีตัวอย่าง หญิงมีปีกแสดงความคิดเห็น มันเป็นวิธีการที่บันทึกไว้อย่างชัดเจนในห้องโถงดั้งเดิม และถือเป็นเส้นทางที่ยากที่สุด แต่มีศักยภาพสูงสุดสำหรับผู้รู้แจ้ง ผู้อาวุโสยักหน้า ยิ่งความเข้าใจพื้นฐานของเต๋าอันยิ่งใหญ่ลึกซึ้งมากเท่าไร ศักยภาพก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น เส้นทางที่สามนี้เป็นการเดินทางสู่การลงหลักปักฐานที่มั่นคง ขอบคุณทุกท่านสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะ หลัวเฟิงได้รับความรู้มากมาย ทั้งสี่คนก่อนหน้า เขาซึ่งเป็นจุดสูงสุดในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ล้วนมีความรู้มากมาย ทำให้หลัวเฟิงมีข้อมูลเชิงลึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเส้นทางข้างหน้า เต่าแห่งชีวิตและความตายของเขาได้ไปถึงขั้นปลายของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แล้ว แสดงให้เห็นถึงทักษะที่เหนือกว่าผู้ที่เชี่ยวชาญเส้นทางหุนหยวนสองเส้นทางครึ่งครึ่ง แต่ยังคงอยู่ในหมวดหมู่หลักของความแข็งแกร่งเดียวกัน หากเต่าแห่งชีวิตและความตายไปถึงระดับครึ่งหุนหยวน นั่นจะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ ถือว่าอยู่ยงคงกระพัน ท่านหลัวเฟิง พวกเราทำภารกิจเสร็จแล้ว และจะอยู่ที่เมืองอยู่หลานสักสองสามวันก่อนกลับ ผู้อาวุโสเสนอ ท่านอยากกลับกับพวกเราไหม พวกเราสามารถแนะนำท่านให้รู้จักกับสหายร่วมเดินทางคนอื่นๆได้อีกนะ ไม่เป็นไรไร หลัวเฟิงส่ายหัว ข้าเพิ่งจะบรรลุมาได้ไม่นาน และจำเป็นต้องเข้าสู่การฝึกฝนแบบสันโดษ สักพักก่อนจะมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด แก่นหัวใจแห่งความทุกข์ ยากร้อยประการถูกดูดซับไปไม่ถึงวัน เมื่อผลของมันหมดลงและความแข็งแกร่งของเขาได้รับการเสริมสร้างอย่างเต็มที่ ก็ถึงเวลาที่จะสำรวจอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด